มานะคะ วันนี้เรามาส่งเสากัน นครปฐมนะคะ บางเลนนะคะ อ่ะมาดูวิถีชีวิตของคนอยู่กับไม้กันนะคะ วิธีการดึงเสาลงจากรถเป็นยังไงนะคะ ลูกค้านะคะ ก็จะมี คนที่เป็นก็คือจะง่ายๆนะคะ แป๊บเดียวก็ดึงกันได้แล้วนะเสานะคะเสา อ่าชุดนี้โอ้โหวันนี้เรามาลงเสารวมไปเสร็จ รวมไปเสร็จอ่าที่กรุงเทพด้วยก็ประมาณร้อยกว่าต้นแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ที่ ที่บางเลนนี่จะอยู่ที่สี่สิบต้นนะคะ ชุดนี้ กว่าจะดึงได้แต่ละต้นนะคะ วันนี้เราส่งกันทั่วไทยเลยนะคะ โอ้โห กับบรรยากาศ โอ้โห น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าดู บ้านอาจารย์นะคะ โอ้โห ทำแบบใหญ่โตสวยงามมากเลยนะคะ ทำหลายหลังมาก นะคะ สวยๆเลยนะคะ ดู ทางนู้นอีกนะคะ ทางนู้น แล้วก็ตรงนี้อีกหลังนึงนะคะ อ่า อาจารย์บอกว่า จัดพื้นมาให้อาจารย์แล้วก็ไม้เครื่องอีกนะคะ หรือรู้สึกว่าจะอีกไม้ของอาจารย์จะไม่ จะยังไม่ครบอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวนิชาจัดให้นะคะ อาจารย์ เยอะแยะเลยนะคะ มา มาดูการดึงเสากันนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดึงลงมาแบบง่ายๆกันเลยนะคะ วันนี้เราส่งกันทั่วไทยนะคะ ที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะ นิชาตระเวนส่งกรุงเทพมาสาม สี่ที่แล้วนะคะ แล้วก็มานครปฐมนะคะ เป็นที่สุดท้ายแล้ว ลูกค้าต้องการ ไม้ชุดไหนก็ โทรสั่งจับจองกันได้นะคะ เดี๋ยวนิชาจะกลับไปขาย พื้นไม้สักแล้วก็เครื่องไม้รวมนะคะ เครื่องไม้รวม ฝาไม้รวม ฝาไม้แต่ฝาไม้ยางลูกค้าสั่งแล้วนะคะสิบยก ลูกค้าเอาไปแล้ว จะมีฝาไม้รวม ฝาไม้สักนะคะ แล้วก็พื้นสักนะคะ ที่อยู่ที่ร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดโปรถูกๆกันเลยนะคะสำหรับไม้เครื่องนะคะ ค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ เรามีทุกไม้ทุกชนิดให้ลูกค้านะคะ โทรมาสอบถามนิชาได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย